Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ ควรเป็นใครถ้าบิ๊ก 6 ต้องโละไปทีมละคน ยังเหลือเวลาอีกราว1เดือนเท่านั้นก่อนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2018-19 จะปิดฉากลง และแน่นอนว่าเวลาแห่งการเสริมทัพและปรับปรุงของแต่ละทีมก็จะมาถึง เรามาลองเดาอนาคตกันว่า หากเฉพาะทีมในบิ๊ก 6 ต้องโละแข้งออกจากทีมทีมละ1ราย นักเตะโชคร้ายเหล่านั้นควรจะเป็นใคร มาเริ่มกันเลยกับอาร์เซนอลที่เคยอยู่ในเส้นทางการลุ้นท็อป 4 ที่สดใสกว่าใครเพื่อน ทว่าในช่วงโค้งสุดท้ายกลับทำผลงานได้น่าผิดหวังในหลายนัด และจำเลยที่โดนแฟนบอลเดอะกันเนอร์ส่วนใหญ่ตำหนิถึงฟอร์มการเล่นในแดนหลังที่ฝากผีฝากไข้ไม่ได้ ตกเป็นปราการหลังอินซิเล็กชโครดานมุสตาฟี หลังจากย้ายมาจากบาเลนเซียในปี 2016 มุสตาฟีถูกมองว่าจะมาเป็นคู่หูในแนวรับร่วมกับกัปตันกอสเซียนี่ แต่หลังจากนั้นดันมีหลายจังหวะที่กองหลังเยอรมันคนนี้ทำผิดพลาดออกมาให้เห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านพ่ายต่อคริสตัลพาเลซ 2-3 มุสตาฟีนี่เองที่ประกบวิลเฟรดซาฮาได้ไม่ดีทำให้เป็นที่มาของการเสียประตูที่ 2 เล่นเอาแฟนบอลปืนใหญ่ที่ไปชมเกมที่สนามหัวเสียกันสุดๆ เรียงตามตัวอักษรในพจนานุกรมมาที่เชลซีกับแบ็กซ้ายฟอร์มตกอย่างมาร์กอส อลอนโซ กองหลังสเปนิชเล่นได้โดดเด่นมากๆ ทั้งเกมรุกและเกมรับในยุคสมัยของอันโตนิโอ คอนเต้ แถมมีลูกเซตพีซฉมังเดชเป็นจุดขาย ทว่านับตั้งแต่เขาจรดปากกาเซ็นสัญญายาวกับสิงห์บลู ฟอร์มของเขาก็ดรอปลงอย่างน่าใจหาย ขณะนี้ตำแหน่งประจำของอลอนโซถูกนักเตะใหม่อย่างเอเมอร์สันยึดไปแล้ว และหากซารี่ยังคงทำหน้าที่กุนซือต่อไป พื้นที่ในทีมของอลอนโซในฤดูกาลหน้าก็คงต้องสั่นคลอน ต่อมาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับคนที่จ่อย้ายมากๆอยู่แล้วอย่างอเล็กซิส ซานเชส ซานเชสถูกจับสลับขั้วกับเฮนริก มาคิตายาน ด้วยความหวังที่ว่าเขาจะมาเป็นสตาร์ที่น่าจับตามองของผีแดง แต่1ปีหลังจากนั้นการเข้ามาของซานเชสก็ดูจะกลายเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของทีม และอาจจะเป็นของตัวเขาเองด้วย ดาวเตะชิลียิงได้แค่ 5 ประตูจาก 42 นัดที่ลงสนาม แถมมีอาการบาดเจ็บมาถามหาอยู่หลายครั้ง และเขาคงไม่ถูกเพ่งเล็งมากขนาดนี้ หากไม่ได้เป็นเจ้าของค่าเหนื่อยมหาศาลแตะ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ สำหรับอริร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูจะมีปัญหานักเตะฟอร์มตกค่อนข้างน้อย แต่หากต้องโละจริงๆ ก็อาจจะเป็นทางด้านของมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษอย่างฟาเบียนเดลฟ ตัวเดลฟเองก็มีชื่อติดธงสิงโตคำรามมาจากการโชว์ฟอร์มน่าสนใจกับเรือใบสีฟ้าทว่าเจ้าตัวต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองของทีมหลังมีอาการบาดเจ็บมากวนทำให้ฟอร์มหลุดไปในหลายๆ ครั้ง และการได้ลงเล่นเพียง 11 เกมตลอดฤดูกาลอาจส่งผลให้เดลฟที่อายุก็ไม่น้อยแล้ว ต้องย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมในซัมเมอร์นี้ ทางด้านของลิเวอร์พูลคู่แข่งสำคัญของซิตี้ในฤดูกาลนี้นั้น ก็คาดว่าจะโละอัลเบโตโมเรโนออกจากทีมอย่างแน่นอน เพราะเรียกได้ง่ายๆเลยว่าโมเรโนไม่มีตัวตนในทัพหงแดงแล้ว ตัวเลือกแรกในตำแหน่งแบ็กซ้ายของคล็อปตกเป็นของกองหลังฟอร์มแจ่มแอนดรูโรเบอร์สัน และถึงแม้โรเบอร์สันจะลงเล่นไม่ได้ในบางนัด คล็อปก็ยังไว้ใจให้นักเตะสารพัดประโยชน์อย่างเจมส์มิลเนอร์ลงสนามแทนเสมอ อีกทั้งสัญญาของโมเรโนก็เตรียมจะหมดลงในซัมเมอร์นี้อยู่แล้วด้วยเช่นกัน Big Six ทีมสุดท้ายเป็นฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่คงไม่ต้องคิดหนักที่จะต้องปล่อยวินเซนต์ยานเซ่นไปจากทีม เนื่องจากตั้งแต่ที่ดาวยิงเลือดดัชย้ายมาจากอาร์เซตอัลคมาเมื่อปี 2016 เขาทำประตูไปได้แค่ 2 ลูกเท่านั้น และด้วยประการนี้เองที่ทำให้ยานเซ่นหลุดออกจากแผนการทำทีมของพอชไปโดยปริยาย ยานเซ่นโดนส่งไปให้เฟเนบาเช่ยืมตัวระหว่างปี 2017 ถึง 2018 ก่อนเพิ่งได้กลับมาเล่นให้กับไก่เดือยทองในรอบ 611 วัน ในเกมที่ชนะไบรตัน 1-0 และนี่คือ 6 แข้งจาก 6 ทีมหัวตารางที่ส่อโดนโละในซัมเมอร์นี้ แล้วแฟนบอลคิดอย่างไร หรือมีแข้งคนไหนที่เหมาะสมกับการโดนโละมากกว่านี้ อย่าลืมคอมเมนต์ให้เราได้ทราบกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Siamsport Story ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ